มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะ ยกทะเลมาให้ทุกคนดูกันเลยนะคะว่ามันเยอะมากๆนะคะ วันนี้เสนอเป็นเมนูทะเลเผานะคะ ก็จะมีทั้งแบบมีกุ้งแม่น้ำใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ มีทั้งมันแบบเยิ้มๆเลย แล้วก็ มีเป็นกุ้งอันนี้ด้วย แล้วก็มีหอยแมลงภู่นะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็จะมีปลาหมึกด้วยนะคะ ปลาหมึก ปลาหมึกย่างซีอิ๊วนะคะ หอมๆเลย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเป็นไข่ปลาหมึกนะคะ น่ากินมากๆเลย มาพร้อมกับน้ำจิ้มเขียวๆซีฟู้ดแบบนี้ น้ำลายแตกแล้วมากินกันเลยค่ะทุกคน กุ้งเดี๋ยวแกะ ตักมัน มาค่ะทุกคน อืม เนื้อกุ้งเด้งมาก เด้งหวานสด อืม เต็มปากเต็มคำ ไข่หมึกกู ดูแบบพอดีมากเลยนะ มีความฉ่ำๆไม่แห้งเกินไป อืม เยี่ยม
มากินด้วย
อืม อร่อยมากเลยเธอ
จริงเยอะ
ใช่ กุ้งแบบบอกเลยว่าสดมาก สดไม่สดดูจากเนื้อมันอะแบบ มันเด้งอะมันยังเด้งอยู่เลย
อืม หืม
ปลาหมึกก็หวาน
อืม อร่อยอ่ะ
ก็คือของสดอะก็คืออร่อย เมนูกับแกล้มจริงๆเลยปลาหมึกนั่นนะ
นี่ก็คือซีฟู้ดเต็มเปา
อืม อืม หอยนางรมก็เอ้ยไม่ หอยแมงภู่ก็คือก็ตัวใหญ่มากเลยนะปกติ มาทุกคน อืม อืม
อืม
ดูมัน จิ้มนิดเดียวพอ อืม อร่อย
มันแบบ มันสดมากอะเนาะ
อืม มาแบบร้อนๆเลยอะ ซอสตรงคาบ เออทุกคนโมจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อวานอะโมกับนิวอะไปทำฟันมานะคะที่คลินิกแล้วทีเนี้ยพอกลับมาก็เลยมาอ่านว่าแบบเออหลังจากทำฟันอะเราควรกินอะไรไม่กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าแบบโมจะต้องได้ถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้ด้วยไงแล้วทีนี้โมก็ไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งว่าเหมือนแบบเขาอยากดัดฟันแต่ว่าฟันอะเขาสวยอยู่แล้วแต่เขาอยากดัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้หมอที่เป็นเจ้าของเพจเขาก็ตอบกลับมาว่าแบบแล้วจะทำไปเพื่ออะไรคะ แต่คือมันก็มองได้สองมุมไง มันก็ถูกของหมอไง แต่หมายถึงว่าคำพูดอะนึกออกปะแล้วทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย อีกน้ำเสียงหนึ่งอะก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันก็เป็นค่านิยมในยุคนั้นน่ะเหมือนเราตอนเด็กไงใช่ไหมตอนเด็กน้องแบบอยากดัดฟันไหม มีแฟชั่นดัดฟันไหม ตอนอยู่เด็กๆอ่ะแฟชั่นดัดฟันนี่แบบบูมมากเลยนะตอนมต้นอ่ะ
จะบอกว่าตอนเด็กอะ คืออยากดัดเห็นคนอื่นดัดเราก็อยากดัดแล้วทีนี้เราก็ไปดัดเป็นแฟชั่นเพราะว่าฟันเราไม่ได้มีปัญหาอะไรไงโมก็ไปดัดไปดัดตามตามห้างอะตามบิ๊กซีอะแต่ดัดไม่ได้ดัดจริงไม่ได้ถอนแต่ว่าเขาจะใช้วิธีการแบบเอาเหล็กมาติดกาวกับฟันอะก็ดัดไปอย่างนั้นอะก็คือแบบเป็นแฟชั่นอะ แล้วพอตอนเอาออกก็คือแบบรู้สึกแบบกาวมันติดฟันอะ น่าเกลียดมากๆอะไม่รู้คิดยังไงตอนนั้นอะคือมันก็แบบ เป็นค่านิยมตั้งแต่แบบตอนเด็กเนี่ยทั้งคอนแทคเลนส์ทั้งดัดฟันอะไรเงี้ย
มันเป็นแฟชั่นสมัยเราเด็กๆเนาะ
อืม
ถ้าอย่างยุคนี้แบบแฟชั่นมันก็เขาเรียกอะไรคนฮิตอะไรเป็นช่วงๆอ่ะเป็นเรื่องปกตินะเขาก็ไปดัดปลอมมานะ
ไปดัดไง
อยากจะหล่อเท่
ดัดยังไง
ก็ดัดแบบเอาเหล็กแทงเข้าไปอะสองข้างอะ
แทงเข้าไปในเหงือกเหรอ
เออ
เอาแล้วไม่เจ็บเหรอ
เจ็บนิดนึงดัดปลอมอะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ดีมากเลยนะ
ใช่มันแบบฟันเราไม่ได้มีปัญหาแต่นั่นแหละ
แต่ยุคนั้นมันเป็นแบบแฟชั่นที่ฮิตไง
ต้องตามอ่ะต้องตามอ่ะแล้วก็ไปเอาตังค์จากไหนไม่รู้อ่ะ สามสี่ร้อยเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ถือว่าเยอะนะ สำหรับเด็กอ่ะ ก็จะมีทั้งแบบ รอยสักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โมเคยสักด้วยนะทุกคน
น่าแต่สักนี่มันเป็นแบบทุกยุคทุกสมัยอะ
แล้วพ่อดุด้วย
อืม
เขาแอบพ่อไปสัก สักตรงตรงขาทุกคนให้เพื่อนสักให้
สักใหญ่ไหม
สักเล็กๆเล็กๆอืมสักกากๆก็คือเอาเพื่อนสักให้เพื่อนเขาก็มีเครื่องมืออะไรเงี้ยก็ไปแอบสัก
สักกากากอะ
แล้วทีนี้กลับบ้านไปอะไรเงี้ยก็ต้องใส่ขายาวเพราะว่ากลัวพ่อเห็นแต่ทีเนี้ยก็เหมือนกับแบบ เหมือนใครไม่รู้ไปฟ้องอ่ะพ่อก็บอกไหนเอามาดูซิ ก็เลยต้องให้ดูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตีแล้วเขาก็บอกว่าเลิกเป็นพ่อกับลูกกันเลย
เอ้ย
ทะเลาะกันรุนแรงมาก
แล้วเป็นพ่อลูกเลยเหรอ
อืม ว่าพ่อพ่อโมเป็นคนที่ดุมากๆอ่ะอืมโดนตีประจำตอนเด็ก
ร้องไห้ไหม
ร้องสิพ่อตีแรง
แล้วก็ เรื่องสักสมัยเรานี่มันแบบรุนแรงนะ
ถ้าสักก็คือกลายเหมือนว่าเป็นคนไม่ดี
เออเหมือนเป็นคนเลวใช่ไหม
เป็นคนแบบ เป็นคนไม่ดีอ่ะ อืม เป็นคนจิตใจชั่วร้ายอย่างเงี้ย
โรงเรียนเขาทำไม
โรงเรียนก็ไม่รับเพราะว่า โมอ่ะ พอสักแล้วแล้วโมแบบก็ต้องไปลบออกเพราะว่าโมจะมา เรียนต่ออย่างเงี้ยก็มีโรงเรียนก็ไม่รับโมก็ต้องซิ่วไปปีหนึ่ง
จิ้วด้วยเหรอ
ใช่
อืมแต่ยุคนี้เขาเห็นแบบเด็กสักมาก็ยังเรียนได้นะ
ใช่เดี๋ยวนี้มันโลกมันเปิดกว้างเยอะมากแล้ว
อืม
แต่ว่าช่วงเล่าให้ถึงตอนช่วงที่แบบโมยังเป็นเด็กๆวัยรุ่นอยู่ไง
เขาก็เคยอยากสักนะเขาไปเฝ้าเพื่อนแบบไปสักแบบเต็มแบบหน้าอกอะแล้วก็อยากสักบ้างแต่ก็กลัวเจ็บไง
แต่ตอนนี้เขาก็อยากสักนะแต่เมื่อก่อนมันก็จะแบบเหมือนเป็นสักแบบที่มันเป็นเส้นสีเขียวๆอ่ะ
บาร์สมัยสมัยก่อนเขาก็มีสี
เขาเรียกว่าสักอะไร หรอ
อืม
เออนั่นแหละเดี๋ยวนี้มัน มันสวยงามมันก็เยอะไงถ้าสักแบบสักมีสีแบบสำหรับผู้หญิงสักแบบเป็นมินิมอลแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนแต่ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปสักนะแต่ก็คือแบบมันแล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลแล้วก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าต้องคิดให้ดีว่าถ้าสักแล้วก็คือแบบมันจะต้องอยู่ติดตัวกับเราไปตลอดชีวิตไง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเลเซอร์ออกเนาะแต่ว่ามันก็จะต้องเสียตังค์ถ้าจะไปลบออกอะไรเงี้ย
นิวก็เลยมาคิดว่าถ้าเกิดเรามีลูกเนี่ยและลูกไปสักอ่ะ เราจะทำอย่างไร ใช่ไหม
แล้ว
โอ้บีบมะนาวได้เยอะ
อืม ให้ไม่เรียน
แต่นี่ว่าถ้าเกิดว่านิวมีลูกแล้วลูกไปสักนะเขาอ่ะ ก็จะให้แบบลูกมาเล่าก่อนแบบว่าแบบจะไปสักลายอะไรอะไรเงี้ยแบบคุยกับลูกอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าลูกบอกว่าอยากสักจริงจังนะเขาก็จะให้สักแต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องไปเพ้นลายนั้นก่อนสักเดือนสองเดือนเผื่อแบบตัวเองแบบเปลี่ยนใจไม่ชอบลายหรือว่าไม่อยากสักแล้วหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเออให้มันติดตัวไปก่อนอะ แต่เขาต้องเล่าไว้นะว่า อาชีพบางอาชีพมันเขาก็ไม่รับคนมีรอยสักเนาะ
อืม
พวกราชการอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมีลูกเธอให้ลูกสักไหม
ใช่ ก็มันก็เป็นสิทธิอ่ะ
ให้เหรอ
แต่ถ้าตอนไปสักจึ๊กจึ๊กจึ๊กเยอะอยู่ไม่เอาแล้ว ได้ไหม
ได้เปลี่ยนเป็นรอยสักเล็กๆเขาไปสักดีกว่า สักว่ารักโม <laughs>
งั้นถ้าวันหนึ่งเขาเธอเธอเลิกกัน
เลิกกันเหรอเขาก็ไปสักสีดำทับ
กลายเป็นรักแม่ไหม
<laughs> อ้าวอยู่ๆมากลายเป็นเป็นเรื่องสักใช่
อืม
อ๋อเริ่มต้นมาจากค่านิยมดัดฟัน
ก็ทั้ง
ฟันสวยอยู่แล้วดัดทำไม
ก็ทั้งหมดทั้งมวลไง ว่าแบบ เมื่อก่อนมันไม่เหมือนยุคนี้แต่เดี๋ยวนี้จัดฟันก็แพงนะก็หลักหมื่นอ่ะ
ป่าเขาจัดกันทีเป็นแสนเลย
อืมแต่แบบโชคดีที่ฟันโมไม่ค่อยมีปัญหาไงอาจจะมีผุอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวต้องไปนี่ ผ่าฟันคุด
ก็จะไม่ได้เห็นโมออกคลิปสักช่วงเลยถ้าช่วงที่โมไปผ่าฟันคุดอะเดี๋ยวเขาออกคลิปคนเดียว
ให้มันเป็นปัญหาก่อนแล้วเขาค่อยนี่ดีกว่าเพราะว่ามันตอนนี้มันก็ยังไม่เป็นปัญหาไง
ถ้าฟันคุดถ้ามันเป็นปัญหามันจะขึ้นมาเบียดฟันอื่นแล้วทำให้ฟันอื่นอ่ะล้มนะ
เออ เออให้มันเบียดก่อน
เออแต่ถ้าถอนก่อนมันก็จะดีนะเธอ
เพราะว่าเขาเห็นเธอตอนที่ไปฝ่าฟันคุดวันนั้น
เขาไม่ได้ผ่า
ปีไหน
เขาไปเหลามันออก
เออนั่นแหละ
เหลารอยคมเขาก็รอให้มันขึ้น
เอองั้นเขาก็เหลาดีกว่าไหม
มันไม่เหมือนกัน ของเธอมันไม่ได้ทิ่มเหงือกเนี่ยของเขามันทิ่มเหงือกเขาก็เลยไปเหลาคม
ไม่อยากเลย ไม่ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับปาก
อืม
ทรมาน กินก็ไม่ได้หิวเท่าไหร่ก็กินไม่ได้กินก็ไม่อร่อยคือความเป็นอยู่ด้วยอะ
เหมือนแบบถ้าแบบไปมีเรื่องกับใครอย่างเงี้ยถ้าโดนต่อยช้ำตามตัวมันก็
อืมมันก็เจ็บแบบ
พอได้แต่ถ้าเนี้ยถ้าโดนต่อยจนแบบฟันหักหรือปากเป็นแผลอย่างเงี้ย ตอนเรากินข้าวเราจะนึกถึงมันตลอด <laughs> ทรมานนะ
ฉีดโบท็อกซ์ยังง่ายกว่าอีกทุกคน เป็นแบบเวรกรรมอะจริงๆอะ ทะเลเผา
มื้อนี้เท่าไหร่
มื้อนี้นะพันแปดนะทุกคน เกือบสองพัน
อืม
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ กับยกทะเลเผามาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้โมกับนิวด้วยนะ กับช่อง
ไม่ยาว
มีนาวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีนาว